สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro นะครับ เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนเมษายนนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone สอง รุ่นนี้ เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดกันนะครับว่าน่าสนใจไหม แล้วก็มีการปรับราคาอย่างไรบ้างสำหรับเดือนใหม่เดือนเมษายนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งคลิปวันนี้นะครับเราก็จะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดนะครับของ iPhone รุ่นใหญ่ สอง รุ่นก็คือ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้เหมือนกันทุกอย่างต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone สิบหก Pro Max ขนาดหน้าจอประมาณ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ ส่วน iPhone สิบหก Pro ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว ทั้งสองรุ่นใช้ชิปตัวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบจอใหญ่แนะนำ iPhone สิบหก Pro Max นะครับ ส่วนคนที่ไม่อยากจะถือเป็นเครื่องใหญ่มากนักก็แนะนำเป็น iPhone สิบหก Pro ได้ คลิปวันนี้ผมมีราคาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคาสำหรับเดือนเมษายนมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูกัน มีทั้งราคาแบบไม่ติดโปร แล้วก็ราคาสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple สำหรับ Lazada ตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่นเซลล์ใหญ่ประจำเดือน สี่ นะครับ ก็คือเป็นโปร Lazada สี่สี่ นะครับ ลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ สาม นะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ หก เมษายน ซึ่งก็จะมีคูปองส่วนลดแจกให้สูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะครับ สามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ สำหรับ iPhone สิบหก Pro Max ร้านนี้นะครับ จากราคาปกติ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ว่าราคานี้จะยังไม่ใช่ราคาล่าสุดนะครับ เพราะว่าวันที่ผมอัดคลิปนี้เป็นวันที่ยังไม่ใช่โปรนะครับ ถ้าท่านอยากจะดูราคาล่าสุดก็ให้กดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูราคาล่าสุดกันก่อนได้นะครับ ซึ่งอาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ แล้วเราก็ไปเก็บคูปองส่วนลดนะครับ มาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ราคาอาจจะเหลือ สามามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นหกพัน เท่านั้น ถ้าท่านเก็บคูปองส่วนลดได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้จบหรือว่ากำลังดูตอนนี้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย ซึ่งลิงก์จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วให้เลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับ เก็บคูปองมาใช้ลดราคาได้เลย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจะโอนผ่านทางธนาคารนะครับ รวมถึงการผ่อนเขาก็ให้ผ่อนสูงสุด สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งวิธีการผ่อนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิตนะครับ เราก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้ ตรงนี้เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีความจุมี สาม ความจุ รุ่นนี้จะเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 16 Pro Max ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ก็ราคาตอนนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนคนที่กดดูราคาสำหรับโปรโมชั่น สี่สี่ ก็จะลดลงไปอีกอาจจะเหลือ สามหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน เก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ iPhone 16 Pro นะครับ จากทางด้านแอป Lazada ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรง ตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ซึ่งราคาอาจจะเหลือ สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่น เท่านั้นสำหรับโปรโมชั่น สี่สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นลองกดเข้าไปดูราคาล่าสุดก่อนได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้พลาด เพราะว่าราคาถูกจริงๆสำหรับโปรโมชั่น สี่สี่ จาก Lazada นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ความจุมี สี่ ความจุ รุ่นนี้ความจุจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ จะต่างจากทางด้าน iPhone 16 Pro Max สินค้าก็จะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max แล้วก็ iPhone 16 Pro ราคาใหม่เดือนเมษายนนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น สี่สี่ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนก็ได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max ร้านที่มีราคาถูกที่สุดก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สี่หมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เก็บคูปองส่วนลดลดราคาเพิ่มได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีความจุมี สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วน iPhone สิบหก Pro นะครับ ร้านที่มีราคาถูกที่สุดก็จะเป็นร้านนี้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro จากทางด้านแอป Shopee ชอบรุ่นไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย เป็นโปรโมชั่นของลูกค้าปัจจุบันนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ลูกค้าใหม่ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สำหรับคนที่สั่งออนไลน์นะครับ จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดลด ห้าร้อย บาท ลด สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเขา ส่วน iPhone สิบหก Pro Max นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท เป็นโปรของลูกค้าปัจจุบันนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ย้ายค่ายออนไลน์ราคา สามหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นห้าพันห้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็จะมีคูปองมีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้สูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais iPhone สิบหก Pro นะครับ ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ ais ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ความจุมี สี่ ความจุ ส่วน iPhone สิบหก Pro Max ซื้อได้ที่ราคา สาม มหมื่นห้าพัน นะครับย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีความจุมี สาม ความจุ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขา หรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 16 Pro นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย สำหรับลูกค้าของ dtac นะครับส่วนลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ลูกค้า dtac อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันหกร้อย เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สั่งออนไลน์นะครับใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน ส่วน iPhone 16 Pro Max นะครับลูกค้า dtac แบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นห้าพัน ลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member ราคา สามหมื่นสี่พัน นะครับลูกค้า dtac อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปราคา สามหมื่นห้าพัน เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ใส่โค้ดนะครับได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac นะครับหรือว่าศูนย์ True dtac ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max แล้วก็ iPhone 16 Pro นะครับเป็นราคาเดือนใหม่เดือนเมษายน ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ